ถ้ากดสวิตช์หนึ่งนะให้ทำการโชว์หมายเลขหนึ่ง ถ้ากดเลขสวิตช์สองให้ทำการโชว์เลข สอง แบบนี้เป็นต้นอ่ะลองอัปโหลดดูนะครับ กดหนึ่งโชว์หนึ่งกดสองโชว์สองกด สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอน การเขียนโปรแกรม kidbright โดยใช้ตัว simulator นะครับ โดยใช้คำสั่งที่อยู่ในหมวดหมู่ของ logic นะครับ ซึ่งวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะครับอาจารย์ก็ได้สอนไปแล้วว่า หมวดหมู่ของ Basic มีอะไรบ้าง หมวดหมู่ของ Math มีอะไรบ้าง แล้วก็ เป็นเรื่องของ logic ในวิดีโอนี้นะครับอาจารย์ขอทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า logic คืออะไรนะครับ logic เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ อยู่ในทางระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือเรื่องของตรรกะนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าตรรกศาสตร์ เป็นวิชาตรรกศาสตร์นะฮะ ถ้าแปลไทยเป็นไทยอีกตรรกะคืออะไร ตรรกะก็คือเงื่อนไขครับ เงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมา เช่น ถ้า วันนี้ฝนตกนะ ฉันจะไม่รดน้ำผักนะ แต่ถ้าฝนไม่ตก ฉันจะรดน้ำผัก อันนี้คือเป็นเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แต่ในทางคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า logic นะ ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้หรือ logic เหล่านี้นะครับ เราจำเป็นต้องได้ใช้ในการเขียนโปรแกรมทุกๆโปรแกรมเลยนะอาจารย์เชื่อว่าเกือบทุกๆโปรแกรมจะได้ใช้ logic เหล่านี้นะครับ เพราะว่า ยิ่งในโปรแกรม kidbright เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของ มีเงื่อนไขแล้วค่อยทำนะนะก็คือมีเซ็นเซอร์ต่างๆ ถ้ามีเซ็นเซอร์มีการรับข้อมูลตัวนี้มารับข้อมูลให้ทำอะไร เมื่อกดปุ่มให้ทำอะไร เมื่อได้รับข้อมูลมาให้ทำอะไร จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็น logic ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เรามาทำความรู้จักกับคำสั่งที่อยู่ใน หมวดหมู่ของ logic กันบ้างนะครับคำสั่งแรกนะก็คือคำสั่ง if if do นะ if คือถ้าใครที่สามารถแปลภาษาอังกฤษได้เบื้องต้นเนี่ย จำว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่ไม่ยากนะ ไม่ยากจนเกินไปอ่ะเรามาลองใช้คำสั่ง if กันดูนะครับ อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปเมื่อวิดีโอก่อนๆนะครับว่าเราจะเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจำเป็นต้องใช้คำสั่งที่ชื่อ forever ที่อยู่ในหมวดหมู่ basic ซะก่อนนะครับ ก็คือคำสั่งนี้ forever ออกมาทุกครั้งนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ เพื่อที่ให้โปรแกรมนั้นทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค คือ if if do เนี่ย if ก็คือถ้า ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไร แล้วให้ทำอะไร นะ นี่คือเงื่อนไขนะที่เราจะสร้างขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่หลังเครื่องหมายที่เอามาต่อใน if เนี่ยนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ ก็คือเครื่องหมายที่อยู่ในบล็อกนี้นะเครื่องหมายเปรียบเทียบ นะซึ่งเปรียบเทียบมีอะไรบ้างจะมีเครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับ น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า และก็มากกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหม คือในตัวนี้ ถ้าหากว่าเราจะต้องการในสร้างตรรกะหรือสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมเนี่ย หลังจาก if เราจะต้องใช้บล็อกคำสั่งตัวนี้นะครับ ในก่อนบล็อกคำสั่งนี้ก็จะมี สอง ตัวให้เราเปรียบเทียบกัน เช่น อย่างเช่นอาจารย์จะใช้บล็อกคำสั่งว่าตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวเลข ตัวหลังก็จะเป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ ฉันจะถามว่า ห้า เท่ากับ สิบไหม นะ ก็คือถ้าเราดูตัวนี้เราถามเลยว่า ห้า เท่ากับ สิบไหม เราตอบได้เลยว่าไม่เท่า ถูกไหม เออ ไม่เท่า ถ้าหากว่า สอง ตัวนี้เงื่อนไขมันเป็นจริงนะครับ ก็คือ ห้า เท่ากับ สิบไหม มัน มันไม่จริงใช่ ห้า เท่ากับ สิบ ก็คือมันไม่จริง ในเมื่อมันไม่จริงมันจะไม่ทำในบล็อกข้างใน แต่ถ้าหากว่ามันจริงมันจะทำบล็อกข้างในนะครับ อาจารย์ขอยกตัวอย่างเช่นให้มันเท่ากันสักก่อน if ถ้า สิบ เท่ากับ สิบ โอเค ถ้าตัวแรกกับตัว สอง เท่ากัน เขาจะทำคำสั่งในบล็อกที่อยู่ใน do นะ คือตอนนี้เงื่อนไขเป็นจริงแล้วก็คือ สิบ เท่ากับ สิบ โอเค ถูกต้อง สิบ เท่ากับ สิบ นะ เราจะให้เขาแสดงคำว่า ให้เขาแสดงคำว่าอะไรดี ให้เขาแสดงเลขหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้เขาแสดงเลขหนึ่ง นะให้แสดงเลขหนึ่ง อ่ะเราลองรันดูนะครับ เราจะเห็นว่าอ่าเขาจะแสดงเลขหนึ่งออกมานะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่าเงื่อนไขเขาเป็นจริงนะ ถ้า สิบ ถ้าตัวแรกกับตัว สอง เท่ากัน เขาจะแสดงเลขสิบนะครับ ในทางตรงข้ามถ้าอาจารย์เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะ ถ้า ตัวแรกกับตัว สอง ไม่เท่ากับหรือไม่เท่ากันนะ เขาก็จะ แสดงข้างใน นะครับ แต่ตัวนี้นักเรียนบอกว่ามันจะจะจะแสดงไหมคำตอบก็คือ ไม่แสดงนะ จริงๆแล้ว ทำไมมันแสดงเดี๋ยวนะ ถ้าไม่เท่ากับ สิบ ให้มันแสดงเลขหนึ่ง อ๋อเหมือนเหมือนมันค้างอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์สมมติว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นตัวอย่างถัดไปแล้วกัน เพราะว่ามันถ้ามันไม่เท่ากันมันจะต้องทำตัวด้านหลังนะครับ มันจะไม่ทำตัวด้านหน้านะครับ โอเค อันนี้เอาของเงื่อนไขเป็นจริงก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ สมมุติว่าเอ่อ สิบมากกว่าหนึ่งนะครับ เขาก็จะแสดงเลข ศูนย์ สิบมากกว่าหนึ่งไหมนะถ้าสิบมากกว่าหนึ่งเขาก็จะแสดงเลขศูนย์นะ ดูนะเขาจะแสดงเลขศูนย์แต่ถ้า ศูนย์มากกว่าหนึ่งไหมนะจริงๆแล้วเขาเขาจะต้องไม่เขาจะต้องไม่แสดงเลขศูนย์นะครับ ดูนะ อ่าแต่นี่คือค่ามันค้างนะครับค่ามันค้างอยู่เดี๋ยวอาจารย์ขอยกตัวอย่างถัดไป โอเคนี่คือ if นะครับคือเขาจะทำคำสั่งใน do นี่ก็ต่อเมื่อ คำเงื่อนไขด้านบนนี้เป็นจริงนะครับทีนี้อีกกรณีหนึ่งเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าโปรแกรมมันค้างอยู่เพราะว่าเเหมือนกับว่าเขา เขาไม่มีเงื่อนไขที่สองนะครับวิธีการที่จะทำเงื่อนไขที่สองก็คือเขาจะใช้คำสั่งว่า if do else อาจารย์ขอยกตัวอย่าง if do else แล้วกันอ่ะสมมติ เนี่ยคือถ้าหากว่าเราจะสร้างคำสั่งใหม่เราสามารถที่จะเอาเมาส์คลิกเครื่องหมายฟันเฟืองแล้วก็เอา else มาต่อได้เลยนะครับอ่ะแบบนี้ นะครับสมมุตินะ อาจารย์จะใช้ลักษณะการแสดงเหมือนเดิมนะครับนะดูนะ อ่ะดูคำสั่งนี้ดีกว่าเมื่อกี้ขออภัยมันมันเอ๋อโปรแกรมมันเอ๋อไปนะ เอาใหม่นะถ้านะ if do else เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบเงื่อนไขที่มีสองเงื่อนไข ขึ้นไปนะครับ เช่นถ้าศูนย์มากกว่าหนึ่ง ศูนย์มากกว่าหนึ่งไหมครับความเป็นจริงไม่ใช่ไหมเงื่อนไขเป็นเท็จเขาจะต้องแสดงเลขศูนย์ตรงนี้อ่ะแสดงเลขหนึ่ง จะขอยกตัวอย่างแบบนี้นะ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำใน บล็อกคำว่า do แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ ให้แสดงในคำว่า else ถามว่าศูนย์เป็นการเปรียบเทียบระหว่างบล็อกแรกกับบล็อกที่สองเนี่ย นะ เงื่อนไขเป็นจริงไหม ศูนย์มากกว่าหนึ่งไหมครับไม่ถ้าไม่ก็แสดงว่าเขาจะต้อง มาทำงานที่คำว่า else นะอ่ะลองดูแสดงเขาจะต้องแสดงเลขศูนย์นะครับ นะแสดงเลขศูนย์นะครับแต่ถ้าอาจารย์เปลี่ยนคำสั่งว่าเป็นน้อยกว่าล่ะ ศูนย์น้อยกว่าหนึ่งไหมใช่ศูนย์น้อยกว่าหนึ่งก็แสดงว่าเขาจะต้องทำในบล็อก do นะครับแสดงเขาจะต้องแสดงเลขหนึ่งนะฮะ อ่ะเห็นไหมครับก็แสดงเลขหนึ่งออกมาเนี่ยแสดงว่า เขาเปรียบเทียบแล้วว่าเงื่อนไขด้านบนเป็นจริงถ้าเงื่อนไขด้านบนเปรียบเทียบกันเป็นจริงเมื่อไหร่เขาจะทำในบล็อกคำว่า do แต่ถ้าเปรียบเทียบกันเสร็จปุ๊บเงื่อนเงื่อนไขเป็นเท็จเขาก็จะทำในบล็อก else แบบนี้เป็นต้นนี่คือ logic พื้นฐานพื้นฐานนะพื้นฐานอาจารย์บอกแล้วเป็นพื้นฐานว่า if do else เนี่ยจริงๆมันสามารถที่จะซ้อน if do else if else if else ได้อีกนะครับนะ อ่ะอาจารย์จะมาขอใช้ คำสั่งต่อไปแล้วกันนะเนี่ยอันนี้ if do จริงๆมันสามารถที่จะใส่ if ซ้อน if if else เข้าไปได้อีกนะคือเป็นลักษณะของเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันนะครับอาจารย์ก็จะพาใช้ ตัวอย่างที่มันมีอะไรที่ซับซ้อนขึ้นนะครับส่วนมากเขาจะเป็นเรื่องของการตัดเกรดหรือเงื่อนไขที่มันมากกว่าสองเงื่อนไขนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เราก็จะใช้แค่สองตัว สองตัวนี้ก็เหลือๆนะครับนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มา เข้าใจนะครับ if กับ do กับ if do else if do นี่คือใช้ลักษณะการเปรียบเทียบหนึ่งเงื่อนไขถ้าเป็นจริงก็ให้ทำ ถ้าไม่เป็นจริงก็ไม่ทำนะครับ แต่ถ้าหากว่ามี สอง เงื่อนไขนะก็ต้องใช้ if if do else นะก็เปรียบเทียบด้านบนใส่เงื่อนไขตัวนี้เข้าไปเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำใน do ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็ทำใน else นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปคำสั่งถัดไปเป็นคำสั่งอันนี้เครื่องหมายนี้เราใส่ไปแล้วนะ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมาย and เครื่องหมาย and เนี่ยก็คือเราจะใช้ร่วมกับตัวเปรียบเทียบตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของของอะไรที่มันมันมันมากมันมากกว่า สอง เงื่อนไขเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สอนอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ and กับ or นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอข้ามไปใช้คำสั่ง switch หนึ่ง press ก่อนนะครับ switch หนึ่ง press เช่นอาจารย์บอกว่าอืม switch หนึ่ง press อาจารย์ขอใช้คำว่า switch หนึ่ง press นะ เอา switch หนึ่ง press มาวางนะครับ จากตัวนี้นะครับอาจารย์จะบอกว่าถ้าถ้า press แปลว่ากด ถ้าเรากดสวิตช์หนึ่งเนี่ยให้เขาแสดงเลขหนึ่ง ถ้าไม่ได้กดให้แสดงเลขศูนย์แบบนี้อ่าลองอัปโหลดดูครับ อันนี้คือเราไม่ได้กดนะครับ สวิตช์หนึ่งคือตรงนี้อ่ากดครับเห็นไหมแสดงเลขหนึ่งนะฮะกดแล้วแสดงเลขหนึ่งนะครับอ่าเห็นเอาใหม่อ่ะนี่คือนี่คือกดอ่าเราต้องมีปุ่ม reset reset ไม่ได้อ่ะเอาใหม่นะครับอ่ะเราใส่ใส่ใส่สองใส่สองตัวแล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองลองสองตัวแล้วกันนะคือในบางทีkidbright มันก็เออเออนะทางขอใช้ สอง ตัวแล้วกัน if if do else if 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 do นะครับ แบบนี้แล้วอาจารย์ใช้สวิตช์สองมากดด้วยนะอ่ะดูตัวอย่างนี้นะครับนักเรียน ถ้าถ้ากดสวิตช์หนึ่งนะให้ทำการโชว์หมายเลขหนึ่งถ้ากดเลขสวิตช์สองให้ทำการโชว์เลข สอง แบบนี้เป็นต้นอ่ะลองอัปโหลดดูนะครับ กด หนึ่ง โชว์ หนึ่ง กด สอง โชว์ สอง กด หนึ่ง โชว์ หนึ่ง กด สอง โชว์ สอง แบบนี้เป็นต้น นี่เขาเรียกว่า logic พื้นฐานนะครับเออเราสามารถที่จะเล่นกับปุ่มได้แล้วนะ ถ้ากดสวิตช์หนึ่งให้โชว์เลข หนึ่ง กดสวิตช์สองให้โชว์เลข สอง อะไรประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้มันมีอะไรอีกนะ มีมีเอ่อ pressed อ่ามีมี re มีมี release release นะก็คือถ้ามีการปล่อยนะถ้ามีการปล่อยเดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ตัวนี้อ่ะคือปุ่มเนี้ยมันมี สอง เหตุการณ์ก็คือมีกดกับปล่อยนะครับ มีกดลงไปกับปล่อย กดลงไปกับปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลองใช้ logic ตัวนี้ดูนะ เอามา if อีกทีนึงนะครับ ถ้าหากว่ามีการปล่อยอ่านดูนะ ถ้ากดให้ให้แสดงเลขหนึ่ง แต่ถ้าไม่กดก็คือถ้าปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยถ้าปล่อย ถ้าปล่อยให้โชว์หมายเลขศูนย์ แบบนี้ได้ไหมอ่ะลองดูครับ กดเครื่องหมายอัปโหลดปุ๊บ กดโชว์หมายเลขหนึ่งปล่อย ศูนย์ อ่ะ อ่ะไหมกด กดหนึ่งปล่อย ศูนย์อ่าอะไรประมาณนี้คือคืออันนี้คือปุ่มนะนี่มันคือลักษณะแสดงว่ากดลงไปนะคลิกทีหนึ่งก็คือแสดงว่าปล่อยนะครับอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าการใช้ logic นะเพื่อที่จะเอาไปแสดงผลนะครับการใช้ logic มีอะไรอีกนะครับมีเอ่อไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ and and มา คือ and นี่คือมัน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 เห็นภาพไม่ชัดนะครับเพราะว่า เอ่อ อ่ะเอาอย่างนี้ละกันจันก็ขอยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างถ้าอยากใช้ and นะว่าเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ จันขอเพิ่มเป็นมี else เข้ามาด้วยนะครับ เสร็จแล้วจารย์สร้างตัวแปรตัวหนึ่งนะ สร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมา ตัวแปร x ให้มีค่าเท่ากับสิบอ่ะมีค่าเท่ากับสิบ สมมุตินะมีค่าเท่ากับสิบ ทีนี้ในการเปรียบเทียบเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะลองเล่นตัว and ตัว and เนี่ยนะครับ คือหมายความว่ามีการเปรียบเทียบมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับเช่นอาจารย์บอกว่า มีการกดนะ ให้มีการกดสวิตช์หนึ่ง และตัวแปร x นะและตัวแปร x และตัวแปร x ตัวแปร x มีค่าเท่ากับสิบ นะ คือตอนนี้ x มีค่าเท่ากับสิบใช่ไหมเราเซตค่า x มีค่าเท่ากับสิบนะ ถ้าสวิตช์หนึ่งถูกกดและ x มีค่าเท่ากับสิบให้แสดงเลขหนึ่ง นะครับนี่คือมีสองเงื่อนไขนะครับนะ แต่ถ้า ถ้าไม่จริงนะถ้าไม่จริงนะถ้าไม่ได้กดนะถ้าไม่ได้กดหรือ x ไม่ได้เท่ากับสิบเนี่ยให้แสดงเลขศูนย์แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะลองอัปโหลดดู สังเกตดูเนี่ย เราจะได้เลขศูนย์ออกมานะครับทีนี้อาจารย์กดปุ๊บ เห็นไหมมันจะได้เลขหนึ่งนะมันจะได้เลขหนึ่งพอปล่อยได้เลขศูนย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องกดและ x เท่ากับสิบนะสมมติอาจารย์บอกว่าอาจารย์เปลี่ยนตัวนี้เป็นเลขห้านะครับตอนนี้ x มีค่าเท่ากับห้าแล้วนะแต่เงื่อนไขเราบอกว่าจะโชว์เลขหนึ่งก็ต่อเมื่อ กดสวิตช์หนึ่งและ x ต้องมีค่าเท่ากับสิบ ถามว่าถ้าอาจารย์กดจะได้เลขอะไร ถ้าอาจารย์กดต้องได้เลขหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะแต่ถ้าเราอัปโหลดเนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าอาจารย์กดเนี่ยเงื่อนไขถ้าอาจารย์กดจะต้องได้เลขศูนย์นะเพราะว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับแต่พออาจารย์อัปโหลดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องโชว์เลขหนึ่งเพราะว่าเอ่อ เอ้ยเข้าไปเข้าไป คือพอใช่ใช่อ่ะดูนะ ดูนี่นี่นี่ คือ พอกดเลขหนึ่งปุ๊บมันจะได้เลขศูนย์นะครับจะได้เลขศูนย์อยู่ เขา เขาจะโชว์เลขหนึ่งก็ต่อเมื่อ เอ่อ เราไม่ได้กดปุ่มหนึ่งนะครับเราไม่ได้กดปุ่มหนึ่ง อืมแต่ตอนนี้โปรแกรมมันเออ จริงๆแล้วเขาต้องโชว์เลขหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ๊บมันได้เลขศูนย์อันนี้เงื่อนไขไม่ชัดเจนนะครับเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าไม่เท่ากับแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กดเล่น ปึ๊บ อ่ะไม่ใช่ละอ่ะอ่ะมันเอ๋อไปแล้ว กด กดได้เลขหนึ่งปล่อยเลขศูนย์ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนะอันนี้ก็จะออกงงๆนิดนึงเพราะว่าเออ ไอ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัว simulator ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีสองเงื่อนไขเนี่ยบางทีมันอาจจะทำงานงานไม่เสถียรเท่าไหร่มันไม่เหมือนการเขียนโปรแกรมที่อยู่ในแอปพลิเคชันหรือในโปรแกรมนะ <coughs> อ่าโอเคนักเรียนก็พอที่จะเข้าใจนะว่าการใช้คำสั่ง logic เนี่ยก็จะมีประมาณนี้การใช้ if ส่วนใหญ่ก็ใช้ if do if do else อะไรประมาณนี้ถ้าหากว่าต้องการมีการเปรียบเทียบก็ต้องใช้คำสั่งพวก ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการเปรียบเทียบที่ มีมากกว่าสองอย่างก็ต้องใช้เครื่องหมาย and เข้ามาช่วยแบบนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือเราเราไม่ไม่ค่อยได้ใช้ยาวขนาดนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นโปรแกรมที่ใหญ่นะเราจะใช้แค่ เราใช้แค่แค่ตัวเครื่องหมายเปรียบเทียบแค่นี้นะครับเปรียบเทียบ นะครับ เปรียบเทียบว่า ตัวนี้เท่ากับ ห้าตัวเลขสองตัวหน้ามีค่าเท่ากันไหมมากกว่าหรือเท่ากับอะไรกันไหมนะครับ แต่ถ้าหากในการเขียนโปรแกรมใน kidbright เนี่ยก็จะเขียนประมาณนี้นะครับถ้ากดปุ่มหนึ่งให้ทำอะไรกดปุ่มสองให้ทำอะไรเหมือนกับว่าถ้ากดปุ่มหนึ่งเนี่ยให้เปิดไฟหลอดหนึ่งหลอดสองหลอดสามถ้ากดปุ่มสองให้เปิดหลอดไฟสอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ว่าไปนะครับนี่คือการใช้หมวดหมู่คำสั่ง logic นะครับ อ่าต่อไป not กับ true เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับกับว่า ค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมัน เอางี้อ่ะสมมุติอาจารย์ใช้ใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ อาจารย์ใช้คำนี้นะครับ อ่าแบบนี้ อันนี้ลบทิ้งนะครับอันนี้ลบทิ้ง อันนี้ลบทิ้งนะครับ ปกติแล้วถ้าเรากดปุ่มหนึ่งนะ ถ้าหากว่าอาจารย์ไม่ไม่ใช้คำว่า not นะครับอาจารย์ไม่ใช้คำว่า not ปกติแล้วเราใช้สวิตช์หนึ่ง press ถ้ากดปุ่มหนึ่งให้โชว์เลขหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้กดมันต้องโชว์เลขศูนย์นะ แต่พอใช้ not ปุ๊บ มันจะตรงข้ามครับก็คือไม่ ถ้ากดถ้าไม่ได้กดให้โชว์เลขหนึ่ง นะ แต่ถ้ากดให้โชว์เลขศูนย์มันจะเป็นประมาณนี้อ่ะลองดูนะ ถ้าไม่ได้กดมันต้องโชว์เลขหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมแต่ถ้ากดต้องโชว์เลขศูนย์ ปึ๊บ อ่ะมันเออไปนิดหนึ่งนะ มันเออไปนิดหนึ่งนะ โชว์เลขหนึ่ง ปึ๊บ อืมปึ๊บ อืมอ่ะโอเคมันมันเออจริงๆแล้วจริงๆก็คือประมาณนี้นะครับ ถ้าการที่จะใช้ not เข้าไปก็คือตรงข้ามกับเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ โอเค logic ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครที่ สมองไปทางด้านคณิตศาสตร์ก็จะเข้าใจง่ายนิดนึง แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ถนัดเรื่องคณิตศาสตร์ก็จะสับสนนิดนึงเรื่องของ logic นะครับ โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วค่อยทักมาถามกันแล้วกัน หรือคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันในวิดีโอถัดๆไปเรื่องของการคำสั่งการใช้ loop การ wait การ music หรือเรื่องของการเซ็นเซอร์ในวิดีโอถัดๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ